สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้มื้อสันวันดีครับผม ตอนนี้ผมยืนอยู่บนดาดฟ้านะครับ ภูผาธารา
สี่ห้องสี่
คอนโดมิเนียม
ไปครับ
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้ญาติมิตรสหายเพื่อนพ้อง ทุกๆ คน จงพบแต่ความสุขความเจริญ สิ่งใดที่ไม่ดีในชีวิต ขอให้หลุดพ้นลอยออกไปในวันนี้ ซึ่งเป็นวันลอยกระทง ขอสุผู้สุคนจงมีความสุขเด้อครับ ตลอดระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมา ขอให้ประสบผลสำเร็จ ขอให้มีชีวิตที่ดี ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ผู้ใดสุขอยู่แล้วก็ให้สุขยิ่งขึ้นไปอีก ผู้ใดมีความทุกข์ก็ปลดปล่อย ตัดสิ่งของที่บ่ดี เล็บแหน่ ผมแหน่ ใส่ไปในกระทงให้มันลอยออกไปเด้อครับ พระจันทร์สวยงามครับผม สวยงามที่สุดเลย พระจันทร์สีทอง ช่วงนี้ทุกๆ จังหวัดก็สิมีมหรสพ มีดนตรี มีการละเล่นพื้นบ้าน ตามแต่ละจังหวัด ส่วนคนทำงานก็ทำงานไปเนาะ มันหลีกเลี่ยงบ่ได้ครับ โดยเฉพาะผู้ที่เข้ากะกลางคืนเด้อ ขอให้สุคนสุนามมีความสุข ถึงบ่ได้ไปลอยก็บ่เป็นหยังครับ มันอยู่ในใจ เอาไว้โอกาสหน้าฟ้าใหม่ก็ค่อยไปลอยก็ได้ แต่สำหรับคนที่อยู่บ้านก็เตรียมตัวละมั้งปานนี้เนาะ เตรียมพร้อม เฮ็ดกระทงแหน่ ซื้อกระทงแหน่ งานบุญ ผมก็เข้าคืนเฮ็ดงานต่อไปครับ ขอบุญบารมีทุกๆพระองค์ ขอพรให้พี่น้อง ให้ทุกคนซุหมู่เหล่า ได้มีแต่ความสุขเด้อครับ ขอพรจากคาถาพระชินบัญชร คาถาครอบจักรวาล ให้สุคนมีแต่ความสุขความเจริญ พบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิต ปลดปล่อย หลุดลอยออกไป สิ่งที่บ่ดี นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโม ละเพ ปุตตัง ธนะกาโม ละเพ ธนัง อัตถิกาเย กายะยายะ เทวานัง ปิยะตัง สุตวา อิติปิโส ภะคะวา ยมะราชาโน ท้าวเวสสุวัณโณ มะระณัง สุขัง อะระหัง สุคะโต นะโมพุทธายะ สาธุ ขอให้สุคนมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ พร้อมกับตัวเองนำเนาะ ให้ตัวเองมีความสุขนำ พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน ญาติมิตรสหาย เพื่อนร่วมโลกทุกคน ให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไป ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี ชื่นมื่นสุขี ขอเป็นของพี่น้องชาวไทยเฮา ผมนพ ภูผาครับผม ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้อง ได้แล้วละ 45 คน ก็อยากได้อีกอยู่ แต่บางเทื่อเฮาก็ยังบ่ค่อยเก่งเท่าใด ก็ศึกษาไปครับ ศึกษาไปเรื่อยๆ สักมื้อหนึ่งมันก็ต้องดีขึ้นแล้วเนาะ จากแต่ก่อนสี่คน เดี๋ยวนี้ก็ได้มาเรื่อยๆ น้องนุ่งแหน่ ลูกน้องแหน่ เพื่อนฝูง กดติดตามให้ครับผม ฝากเป็นกำลังใจแหน่เด้อครับ จะพยายามจัดสรรหาคลิปดีๆ คอนเทนต์ดีๆ มาให้เบิ่งให้ชมกัน อันใดที่พลาดผิดหรือผิดพลาดไป ก็ต้องขออภัยมายัง ณ ตอนนี้เด้อครับ บางทีก็อาจจะคิดบ่สอด มันอาจจะผิดกฎยูทูบ ต่อไปก็สิบ่ทำแบบนั้นอีกแล้ว ต้องพยายามหาคอนเทนต์ของตัวเอง สร้างผลงาน ตะวันสวยงามครับ พระจันทร์สวยงามครับผม มื้อนี้ท้องฟ้าโปร่ง อากาศดีครับผม เหมาะแก่การไปทำบุญ ไปลอยกระทงกันเด้อพี่น้องครับผม สู่จังหวัดครับ เดี๋ยวประมาณ 5 ทุ่มผมจะขึ้นมาทำอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีพลุตามชายทะเล พลุตามชายทะเล เขาจะจุดสวยงาม น่าจะมีโคม โคมลอยจากแต่ละรีสอร์ท แต่ละรีสอร์ท พระจันทร์สาดแสงส่องนำทาง ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน อย่าลืมฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นแรงใจแหน่เด้อครับพี่น้อง กำลังสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ ตอนนี้ก็ 54 ปีแล้ว 54 ขวบพอดีเลย อีกเมษาหน้าก็จะเกษียณ เพื่ออนาคตอาจจะบ่ได้ทำงาน ก็ทำยูทูบไป ก๊อกๆ แก๊กๆ ไปเรื่อยเปื่อย ฝากแหน่เด้อครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับผม ถ้าจั่งใดเดี๋ยวรอชมรอดูคลิปต่อไปนะครับเด้อ ครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ